ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายรุ่นนี้เป็นชนิดผงคล้ายกับรูปแบบสเปรย์เพียงแต่บรรจุอยู่ในขวดพลาสติกใช้เทใส่มือแล้วลูบไล้ตรงบริเวณใต้วงแขนมีราคาย่อมเยาในราคาแค่หลักสิบต้นๆแต่คุณภาพนั้นการันตีได้อย่างแน่นอนสำหรับ Taoyeablok นั้นเป็นสินค้าที่อยู่คู่ประเทศไทยมาอย่างยาวนานแม้คนรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักแต่เชื่อว่าหากได้ใช้สักครั้งแล้วจะติดใจเนื้อผลิตภัณฑ์เป็นผงสีขาวช่วยระงับการเกิดเหงื่อและกลิ่นกายได้อย่างเห็นผลจุดเด่นใช้แต่ส่วนผสมที่ได้จากธรรมชาติ 100% ไม่ทิ้งคราบสีเหลืองบนเสื้อผ้าจุดด้อยใช้งานยากเนื่องจากเป็นแบบผงแป้งทำให้หกเลอะเทอะง่าย สำหรับผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายแบบ Dry Serum จาก Vaseline ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นทั้งบำรุงและช่วยลดการเกิดกลิ่นกายได้ยาวนานถึง 48 ชั่วโมงเนื้อเซรั่มบางเบาไม่ทำให้เหนียวเหนอะหนะ หากใช้ต่อเนื่องจะสามารถช่วยบำรุงผิวคล้ำเสียใต้วงแขนให้ดูกระจ่างใสขึ้นด้วย โดยส่วนผสมหลักๆคือกลูตาไทโอนคอลลาเจนและวิตามิน B3 ที่เน้นในเรื่องฟื้นฟูบำรุงผิวเสีย จุดเด่น ไม่ทิ้งรอยคราบขาวแห้งในทันทีที่ใช้ปลอดภัยต่อผิวบอบบางจุดด้อย ไม่เหมาะกับคนที่เหงื่อออกมากๆ อีกหนึ่งแบรนด์ยอดนิยมจากสาวๆหลายคนทั่วโลกกับ Oriental Princess โดยตัวนี้มาในรูปแบบโรลออนที่ช่วยระงับกลิ่นไม่พึงประสงค์ใต้วงแขนได้เป็นอย่างดี ได้คุณค่าจากสารสกัดธรรมชาติไม่ว่าจะเป็น Lagerstromia indica extract ที่ลดริ้วรอยหนังไก่เพิ่มความยืดหยุ่นของผิวให้น่าสัมผัสพร้อม rose water ที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวให้ความรู้สึกสดชื่นเมื่อใช้งานทันที จุดเด่นชะลอการเกิดเหงื่อและระงับกลิ่นได้ดีปราศจากแอลกอฮอล์ที่ทำให้วงแขนดำคล้ำจุดด้อยโรลออนอาจไม่เหมาะกับคนที่อยู่กลางแจ้งบ่อยๆหรือเหงื่อออกง่าย ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายสูตรปรับปรุงใหม่ของ Dove รุ่นนี้อุดมด้วยส่วนผสมอาทิอลูมิเนียมคลอโรไฮเดรตช่วยลดการเกิดเหงื่อเป็นแหล่งสมของแบคทีเรียจนเกิดกลิ่นกายอันไม่พึงประสงค์เมื่อฉีดจะให้กลิ่นเหมือนแป้งมีมอยเจอไรเซอร์สูงถึง1 ใน 4 ของเนื้อครีมช่วยบำรุงผิวให้เรียบสวยและดูเนียนนุ่มขึ้นด้วยสูตรอ่อนโยนต่อผิวสามารถใช้งานได้แม้หลังการโกนโดยไม่เกิดการระคายเคืองจุดเด่นระงับกลิ่นได้ดีแห้งเร็วไม่เป็นคราบติดเสื้อผ้าปรับผิวใต้วงแขนให้ดูใสจุดด้อยคนที่เล่นกีฬาหนักๆอาจจะต้องฉีดบ่อยๆหากพูดถึงแป้งเย็นตรางูแล้วล่ะก็หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี ซึ่งแน่นอนว่าทางแบรนด์ก็ไม่พลาดที่จะหยิบจุดเด่นของตนเองมาทำผลิตภัณฑ์แผ่นเย็นเช็ดตัวที่ให้ผิวของคุณหอมสดชื่นเหมือนได้อาบน้ำมาใหม่ด้วยส่วนผสมของเมนทอลและแป้งที่ให้ความรู้สึกสดชื่นทันทีที่ใช้โดยไม่ต้องแช่เย็นให้คุณทำความสะอาดผิวได้อย่างง่ายดาย จุดเด่นใช้งานสะดวกมีส่วนผสมของน้ำมันสกัดจากดอกลาเวนเดอร์ช่วยให้ผ่อนคลายจุดด้อยเหมาะกับการใช้งานในบางสถานการณ์เช่นหลังออกกำลังกายไม่เหมาะกับใช้ทุกวันคนที่แพ้เมนทอลควรหลีกเลี่ยง เร็กโซนาสูตรนี้เป็นสูตรเน้นกลิ่นหอมอ่อนๆจากดอกไม้ เหมาะสำหรับการใช้งานของผู้หญิงโดยเฉพาะ ให้ความสดชื่นพร้อมเพิ่มกลิ่นตัวให้หอมขึ้นมาในรูปแบบโรลออนแบบพกพาใช้งานสะดวกช่วยระงับกลิ่นกายและเหงื่อให้แห้งสบาย แห้งไวไม่เหนียวเหนอะหนะ ซึ่งสูตรใหม่นี้ช่วยปกป้องได้นานขึ้นถึง 4 ชั่วโมง อีกทั้งยังมีความอ่อนโยนต่อผิวเพราะไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ จุดเด่น เนื้อโรลออนเข้มข้นแห้งไวไม่ทิ้งคราบเหลืองไว้ที่ใต้วงแขน ไม่มีแอลกอฮอล์ จุดด้อย ไม่เหมาะกับคนเหงื่อออกเยอะอาจทำให้เหนียวเหนอะหนะ สำหรับ Nivea Extra White Serum Spray ตัวนี้ถือเป็นที่นิยมไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ด้วยส่วนผสมจากเซรั่มบำรุงวงแขนคล้ำจากวิตามินซีเข้มข้น 10 เท่าและปราศจากสารเคมีที่ระคายเคืองต่อผิว จึงช่วยปรนนิบัติผิวใต้วงแขนของคุณให้ขาวใสเปล่งประกายจนกล้าบอกลารักแร้ดำไปเลยทีเดียว พร้อมปกป้องได้ยาวนานกว่าสูตรเดิมนอกจากนี้ยังผ่านการทดสอบจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังด้วย จุดเด่น ใช้ได้แม้ผิวบอบบางแห้งไวเพราะมาในรูปแบบสเปรย์ช่วยปรับสีผิวใต้วงแขนให้ขาวขึ้น จุดด้อย ด้วยความที่เป็นแบบสเปรย์จึงทำผลิตภัณฑ์หมดเร็ว เนื้อสัมผัสบางเบาเหมาะกับคนที่อยู่ห้องแอร์ ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายจาก The Body Shop สูตรนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เน้นสำหรับผิวบอบบางโดยเฉพาะ สารสกัดหลักๆที่ใช้ก็คือสารสกัดจากว่านหางจระเข้ที่มีคุณภาพสูง มาจากการเพาะปลูกโดยไม่ใช้ยาฆ่าแมลง อีกทั้งยังเก็บเกี่ยวและล้างทำความสะอาดด้วยมือ จากโครงการค้าชุมชนในประเทศเม็กซิโก ปราศจากสารกันบูดมั่นใจได้ถึงความบริสุทธิ์และปลอดภัย เหมาะกับคนสายอีโคมากๆค่ะจุดเด่น ผลิตภัณฑ์มาจากธรรมชาติเหมาะกับคนที่มีผิวใต้วงแขนบอบบาง ช่วยควบคุมเหงื่อและกลิ่นได้นานถึง 24 ชั่วโมง จุดด้อย ราคาค่อนข้างแพง สเปรย์ระงับกลิ่นกายและเหงื่อของ ZENJI เป็นสเปรย์ที่สามารถใช้ได้ทั้งชายและหญิง เพราะเป็นสเปรย์ที่ไร้สารแต่งกลิ่น ทำให้ไม่รบกวนกลิ่นน้ำหอมสำหรับคนที่ชอบฉีดน้ำหอมบนร่างกายเป็นประจำ สำหรับสเปรย์สูตรนี้ยังเน้นสารสกัดจากธรรมชาติ พร้อมสารสกัดจากวิตามิน B3 และอะโลวีราที่ช่วยในการฟื้นฟูผิวลดการระคายเคืองไม่ทำเกิดคราบเหลืองบนเสื้อผ้า สามารถฉีดลงบนถุงเท้าหรือเท้าเพื่อช่วยดับกลิ่นได้ด้วย จุดเด่น เป็นสเปรย์อเนกประสงค์ที่สามารถใช้ได้ทั่วร่างกาย ไร้สารเคมีปลอดภัยลดเหงื่อลดกลิ่นตัวได้ดีจุดด้อย ไม่เหมาะกับคนที่ชอบน้ำหอมเพราะเป็นสเปรย์ไม่มีกลิ่น หนุ่มๆหลายคนน่าจะคุ้นเคยกับแบรนด์นี้เป็นอย่างดี กับแบรนด์บอนโดยรุ่นนี้มาในรูปแบบของแป้งระงับกลิ่นไม่พึงประสงค์ เนื้อแป้งเนียนละเอียดชุ่มชื้นแต่ไม่เหนอะหนะช่วยให้ผิวไม่กระด้างตึงกลิ่นหอมยาวนานตลอดวัน อีกทั้งยังช่วยลดกลิ่นอับจากเหงื่อและความอับชื้น ยับยั้งการเกิดอนุมูลอิสระที่ทำให้เกิดผดผื่นหรือสิวได้อีกด้วย จุดเด่น ป้องกันผิวจากการระคายเคืองให้ผิวลื่น นุ่มสบายลดการสะสมของแบคทีเรียได้เป็นอย่างดี จุดด้อย แบบแป้งอาจจะทำให้เปลืองและใช้ในปริมาณมาก คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด